นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนเจ็ดปีมะโรงวันนี้เป็นวันอุบาทหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุด เสียบโชคของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือนิลพลอยสีดำหินสีดำ เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือสระทุกตัวและออ่าง เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอชดาตอปตักทอฐานนบโตทอมุตเท่าและนอนเนน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือดอเด็กตอเต่าทอถุงทอทหารทอธงและนอนหนูเลขมงคลวันนี้เลขสองเลขแปดและเลขหก Mindset วันนี้ สุนทรภู่รจนาไว้ว่าแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ